สวัสดีครับทุกคนผม JC จาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย มันเป็นซีรีส์ที่จบไปแล้วนะ แล้วก็ผมเนี่ยเพิ่งจะได้ดูนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 ซีซั่น สำหรับซีรีส์จาก Netflix นะครับ เรื่อง Dead to Me ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เป็นซีรีส์ที่เป็นแนวดราม่านะครับ ดราม่าแบบหนักๆ แต่มันก็มีความ comedy ด้วย
Just heat it up at 300 and leave it in for 35 minutes.
แล้วก็มีความแบบว่า crime คือมีสืบสวนสอบสวน
Thanks, Karen.
ฆาตกรรมเข้ามาด้วย
It's my take on Mexican lasagna.
คือ
Jeff and I can't imagine returning.
เรียกได้ว่าเป็น
Well, except if Jeff got hit by a car and died suddenly and violently.
emotional ride นะครับ แบบสุดๆเลยมันคือการขึ้น รถไฟเหาะอันนึงเลย แต่ผมจะมารีวิวภาพรวมอีกรอบนะ พูดถึงเรื่องย่อก่อนแล้วกัน คือใน เรื่องนี้นะครับ
Well, you get that dish back to me whenever you need it.
เริ่ม ต้นเรื่องมาเนี่ย เราจะได้รู้เรื่องราวของเจนฮาร์ดิงนะครับ ตัวของเจนเนี่ย เป็นคุณแม่ที่
Welcome to Friends of Health.
มีลูกชาย
Looks like we have some new people here today.
2 คนนะครับ
I'm Judy.
แล้วอยู่ดี เนี่ย
This isn't weird.
สามีของเขาเนี่ยก็ถูกรถชนนะครับ
No.
hit and run ก็คือชนแล้วหนี
Hey, I lost my fiance 3 weeks ago.
ตายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอยู่ดีนางก็เป็นแม่ม่ายขึ้นมา
Really sudden.
แล้วก็ต้องเลี้ยงลูก 2 คน
Died. I haven't been sleeping at all.
นะครับ นางก็เลยไปเข้า
I'm off all night.
เหมือนกับเป็นแบบ
Feel free to call me. We can not sleep together.
ก group therapy นะครับ เหมือนเป็นแบบกลุ่มบำบัดอะไรเงี้ย
Hi.
ก็ไปคุยกัน ไปคุย กับบาทหลวง
Did you get it?
คุยกับ
Him?
เพื่อนต่างๆที่ ทุกคนเคยมีความสูญเสียมาเหมือนกัน
Oh, and another one.
บางคนก็
Yeah.
เสียแฟน เสียลูก เสียพ่อแม่ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ทำใจยาก ก็เลยต้องมี กลุ่มอย่างนี้ใช่ไหมครับ
You're a weird person.
ก็เป็นเรื่องปกตินะ ทีนี้เขาก็ไปเจอสาวคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าจูดี้เฮล ซึ่งจูดี้เนี่ย นางก็ เป็น สาวที่
Do you do this a lot? Just every time I see a person-sized dent in the front bumper of a car.
optimistic นะครับมองโลก ในแง่ดี
But it must be hard to be alone in a big house without Steve.
เวลานาง พูดจาอะไรมันก็ดูแบบ มีความแบบ
My guest house is open.
เนื้อ
Be nice of you.
นางเชื่อในเรื่อง spiritual นางเชื่อในเรื่องของ
This is Hey.
energy ต่างๆของ คนที่ส่งออกมา
You think that the bird is his stepfather?
ประมาณนั้นนะครับ
It is him.
ก็เลยทั้งคู่ก็เหมือนกับได้คุยกัน แล้วก็
What?
ถูกอกถูกใจกันกลายเป็นเพื่อน
Holy fuck.
กันเพราะว่า
You don't even know her. She could be totally
คือก็ไม่ได้แบบเฮฮาอะไรหรอก คือเหมือนกับคุยกันเรื่องปรับทุกข์แหละ
Why are you looking for Judy?
ว่าแต่ละคนก็ต่างมี ความสูญเสียในรูปแบบที่ต่างกันนะ
Let's just say that wherever Judy goes, chaos tends to follow.
ครับ หลังจากนั้น มันก็ค่อยๆคลี่คลายออกมานะครับว่า ใคร
Is this some kind of game that you're playing?
ที่ เป็น
There's a lot of shit you don't know.
คน ฆ่า ตัวของเท็ดนะครับ ก็คือแฟนของเจนใช่ไหมสามี
Grief does some weird shit to people.
เขาตาย แล้วเหตุการณ์เบื้องหลังนั้นมันคืออะไรนะครับ ก็จะเล่ากันต่อไป อันนี้คือ เรื่องย่อของซีซั่น1นะ ซีซั่นที่ 2 ก็จะต่อมาอีกครับ
You are invited my family right to your home.
ทีนี้มันก็จะมี
She's the only person who has been here for me that doesn't make me feel like I am failing at everything.
เหตุการณ์ อื่น follow ตามมามากขึ้น ซึ่งผมก็ spoil ไม่ได้ เพราะว่าถ้าผม spoil ไปคลิปนี้ก็จะไม่มีความหมายเลย <laughs> มันเป็นคลิปรีวิวก่อนนะครับ ว่าโดยรวมมันคือยังไงนะ ตัวละครที่น่าสนใจคืออย่างที่ผมบอกไปนะ คือเจนกับจูดี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ดำเนินเรื่องหลักๆเลย คือ
Miss you, baby.
สาวสองคน นี้แหละที่มันจะมีความวายป่วงเข้ามาใน
Just wanted to say Okay, fine.
ชีวิตนะครับ
Let's try your thing. Fuck you too.
แล้วก็ ตัวละครหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวของสตีฟ วูดนะครับซึ่งจะรับบทโดยเจมส์ มาร์สเดนนะครับเดี๋ยวมาพูดถึงนักแสดงหลังจากนี้แล้วกัน แล้วก็จะมี ตัวของสตีฟ วูดนี่จะเป็นแฟนของจูดี้นะครับแล้วก็จะมีตัวลูก2คนน่ะที่จะมีบทเยอะๆเลยลูกก็จะมีบทบาทกับเจนมากเพราะว่าเจนเนี่ยเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วหลังจากที่สามีเขาตายใช่ไหมครับแล้วก็จะมีพวกตำรวจพวกเพื่อนต่างๆที่อยู่ในแวดวงของเขาประมาณนั้นนะครับ เรื่องนี้มันให้ความรู้สึกเหมือน เราดูซีรีส์สืบสวน นะครับ ใน part หลังๆ คืออธิบายไงดีอะ ซีซั่น1อะตอนผมดูประมาณ 2-3 ตอนแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันซีรีส์จะดราม่าเข้มข้นเลยว่ะมันคือแบบหนังชีวิตอะมันคือความเศร้าความ depress ของนางเอกที่มันแสดงออกมาได้แบบ คือเหมือนเขาสูญเสียจริงๆอะคือเรารับรู้ได้ถึงความเสียใจของเขาเลย นะครับแล้วเราก็รู้ว่า เวลาคนเนี่ยมันสูญเสียคนรักไปอย่างกระทันหันเนี่ยมันรู้สึกอย่างนี้นะ พอหลังจากนั้นพอดูไปเรื่อยๆเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมมันดราม่าเอ๊ะเดี๋ยวมันกลายเป็นตลกวะมันมี comedy เข้ามาแทรกบ้างนิดหน่อยนะครับก็เป็น comedy ที่มันเหมือนเบรกอารมณ์หน่อย แล้วก็มีความเป็นฆาตกรรมขึ้นมาเกิดขึ้นซะงั้น นะครับ มันก็จะเลยมันจะมีความแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงสูงมากเรื่องนี้ นะครับตอนแรกผมไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรดึงดูดผมเลยในการดูเรื่องนี้นะครับ เคยเปิดดูไว้เมื่อประมาณแบบปีที่แล้วอ่ะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยซีซั่น3มันออกใช่ไหมครับว่ามันคือซีซั่นสุดท้ายแล้ว ผมก็เลยแบบลองเปิดซีซั่น1 EP 1ดูแล้วกันดูได้แค่ประมาณครึ่งทางก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่แนวเปล่าวะนะครับแล้วตอนนี้เหมือนไม่มีอะไรดู <laughs> ก็เลยลองเปิดดูแล้วพอดูไปดูมาสัก 2-3 ตอนเฮ้ย มันใช่ว่ะเรื่องนี้มันใช่ว่ะเริ่มติดตัวละครละเริ่มติดบทละนะครับหลังจากนั้นก็พบกับความหฤหรรษ์ของเรื่องนี้นะครับ
Just heat it up to 300 and leave it in for 35 minutes.
เดี๋ยว ผม เหลืออีกประมาณ
Karen. It's my take on Mexican lasagna.
4-5 ตอนนะครับของซีซั่นที่
Jeff and I can't imagine
3เพราะว่าตอนนึงมันไม่ยาวนะตอนนึงแบบ ว่า
Well, it's like if Jeff got hit by a car and died suddenly.
ครึ่ง ชั่วโมง นะครับ 20-30 นาทีตอนครึ่งชั่วโมงประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวผมดูจบแล้วผมจะทำคลิป เป็น ส ปอยหลังดูจบ
Well, you get that dish back to me whenever you can.
ก็จะ เล่าเรื่องคร่าวๆของซีซั่น1 2 3 ทีเดียวเลยถ้าใครอยากดู spoil ก็รอดูคลิปนั้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้แนวแบบสืบสวนสอบสวน
I hope this is over.
มีดราม่ามีตลกด้วยคือจะบอกว่า
You No.
คือมุกตลกอ่ะมันเข้ากับสถานการณ์
Yeah.
แล้วก็ความเปิ่นของ
I lost my fiance 8 weeks ago.
สองสาวอ่ะ
It was really sudden.
มันจะมีความที่เคมีของสอง สาวเนี่ยมันเข้ากันอ่ะ
His died. I haven't been sleeping.
มันก็จะแบบมีจังหวะการ
Not at all. Hey, I'm off all night.
พูดมีมุกอะไรต่างๆที่แบบว่ามันตรงจริตของผมอ่ะผมดูว่าแบบผมก็ยิ้มว่าแบบก็ชอบนะ
Feel free to call me. Sleep together. Did you get it? Is that yours?
ตัวของ
No, that's mine. I'll get another one.
คริสติน่า แอปเปิลเกตนะ
In your
ครับก็คือเขาเป็นคนที่แสดง
Are you in bed? Yeah. What are you wearing? A pair of sweatpants.
เป็นบทเจนเนี่ย นาง คือก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ได้มีหนังมีซีรีส์อะไรที่ผมรู้สึกว่า แบบเทพๆมากนะ ก็เขามีพวกแบบMarried with Children นะครับ The Sweetest Thing Bad Moms อะไรพวกนี้
Do you do this a lot?
นะ
Just every time I see a person-sized dent in the front bumper of a car.
ส่วน ตัวของ จูดี้นะ ครับซึ่ง
It must be hard to be a mom in that big house without Steve.
นักแสดงเนี่ยคือ คุณลินดานะครับคาเรลิ
My guest house is open.
นีนะ ซึ่งหลายๆคนก็จะเอ๊ะทำไมหน้าคุ้นๆจังเลยนะ
This is Judy.
คือจริงๆเนี่ยนางเคยแสดง
You think that Bumper is his dead father?
หนัง นะครับ Scooby-Doo นะครับ
Maybe it is him.
เป็นเวลมานั่นเองนะ คนก็อาจจะแบบคุ้นๆหน้านะครับถ้าเคยดูเวอร์ชันและแบบ Live Action ของ Scooby-Doo
You don't even know her. She could be a crazy person.
เนี่ยคือเวล มานะครับ แล้วก็ใครที่เป็นแฟน Marvel ก็จะคุ้นๆหน้านะครับ เพราะว่านางเป็นแฟนของ คลินต์บาร์ตันนะ เป็นแฟนของ Hawkeye นะครับ ในเรื่องที่แสดงเป็นลอร่าบาร์ตันนะ ก็ ถือว่าเป็นนักแสดงที่ มีบทบาท มีหนังดังๆอะไรเงี้ยเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายอีกคนหนึ่งก็ที่ต้องพูดถึงก็คือเจมส์มาร์สเดนนะครับ คนนี้ก็เป็นพระเอกที่ เราดูหนังดูซีรีส์เขา
You invited a criminal into your home.
หลาย เรื่องมากนะครับ ตั้งแต่โอ้โห Westworld
It doesn't make me feel like I am failing at everything.
ใช่ไหม เราดูตัวของใน X-Men ใช่ไหม เพราะใน X-Men เขาก็เป็น Cyclops ใช่ไหมครับ แล้วก็ มีอะไรกันพวก Sonic อะไรอย่างงี้นะ Sonic ก็เป็นเรื่องที่ผมชอบนะ ผมรู้สึกว่า <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าจะดู Sonic แล้วไปมาดู2ภาคเลยนะครับ
I miss you, baby.
ก็ แล้วก็ซีรีส์ล่าสุดอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวฮาๆหน่อยก็เป็น Jury Duty นะครับ ประมาณนั้น ใครที่เป็นแฟนๆของนักแสดงเหล่านี้ก็ห้ามพลาดนะครับเรื่องนี้ แล้วใครที่เคยดูเรื่องนี้มาก็ Comment มาหน่อยก็ได้นะครับ ว่าเอ้ยคุณชอบไหมไม่ชอบเพราะว่ายังไงหรือว่าชอบเพราะว่าอะไรนะ แต่อย่าสปอยเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเขาจะโดนสปอยนะครับ เพราะเรื่องนี้สปอยไม่ได้เลยนะ คือ แต่จบแต่ละซีซั่นเนี่ยเหมือนแม่งขึ้นเรื่องใหม่เลยอะแล้วพอเราสปอยปุ๊บเราจะรู้ว่าแบบเฮ้ยอ๋อมันเกิดอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้ขึ้นนะ เพราะนั้นอย่าสปอยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน